ช่วงอร่อยติดปากทุกวันศุกร์ฮะเราจะมีนัดกับใครรู้ไหมฮะ
น้อง H-Man แน่นอน
น้องเฮชแมนก็จะมาอยู่ข้างน้องเอ๋ยฮะเพราะน้องเฮชแมนมาเราจะอารมณ์ดีมีความสุขเพราะว่าน้องเฮชแมนเนี่ยจะพาไปกินของกินอร่อยนะฮะแต่วันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินของหวานนะฮะกะเพราไข่ดาวนะฮะ
ค่ะ เอ อ เดี๋ยวของหวานกับกะเพราจะต้องเลือกสักอย่างค่ะ
ก็มารวมกันเลยกะเพราไข่ดาวแต่เป็นของหวานทานเปล่าๆก็ได้ทานกับกาแฟก็ยิ่งดีเลยนะฮะไปดูกันซิกะเพราไข่ดาวเนี่ยจะเป็นของหวานได้หรือเปล่าครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปรู้จักกับเจ้าของก่อนนะครับก็คือคุณวนาเฟื่องพวงฮะเป็นครูผู้ช่วยฮะอยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีครับตอนนี้อยู่ในช่วงปิดเทอมครับก็เลยมองหาอาชีพเสริมฮะ
มันจะได้เหรอ โอ้โห อืม ค่ะ
ทำเค้กขายน้องเอ๋ย
เออ
แต่ถ้าเป็นเค้กธรรมดาเนี่ยโลกไม่จำนะฮะ
จริง
คนจะไม่รู้จักครับก็เลยเนี่ยหาวิธีดึงดูดลูกค้าด้วยการใส่ไอเดียลงไปก็เลยทำเค้กข้าวกะเพราไข่ดาวน้องเอ๋ย
โอ้
ที่เราเห็นอยู่ในกล่องนี้นะเป็นขนมเค้กนะฮะไม่ใช่กะเพราไข่ดาวจริงนะฮะ
เหมือนอยู่นะ โอ้โห มองเผินๆนึกว่ากะเพราไข่ดาว
อันนี้คือเค้กครับซึ่งหลังจากที่เธอทำเสร็จก็โพสต์ลงขายในโลกโซเชียลฮะก็ได้รับความสนใจนะครับมีออเดอร์สั่งเข้ามาเป็นจำนวนมากฮะตอนนี้ฮะแทบทำไม่ทันครับร้านอาหารบางร้านก็ติดต่อฮะขอรับไปขายที่ร้านด้วยก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งขั้นตอนการทำเค้กกะเพราไข่ดาวครับไม่ยุ่งยากครับแต่ต้องอาศัยความประณีตครับเราจะนำคัพเค้กที่อบแล้วฮะมาทำเป็นข้าวนะฮะแล้วก็ส่วนที่บดนี้ก็คือเป็นกะเพรานะฮะ
ค่ะ อืม อ่า
นี่เหมือนไหมเหมือนไหม
เออเหมือนเนาะ
ส่วนไข่ดาวทำจากครีมสีขาวฮะแล้วก็วางด้านบนด้วยวุ้นสีส้มแทนไข่แดงนะฮะ
อืม
กะเพราก็อย่างที่บอกไปใช้คุกกี้บดนะฮะแล้วก็ตัดเยลลี่สีแดงเป็นชิ้นเล็กๆแทนพริกให้เหมือนพริกสีแดงพริกขี้หนูอย่างเงี้ยแล้วก็มีคาราเมลนี้เป็นพริกน้ำปลาโอ้โห
อ่า โอ้โห ละเอียดนะพริกน้ำปลายังมีเลยเออ
พูดแล้วก็หิวนะฮะทั้งหมดทั้งมวลที่ทำมาหมดนี่ฮะจัดวางในกล่องพลาสติกใสฮะดูผ่านๆดูผิวเผินนะเหมือนผัดกะเพราไข่ดาว
เหมือนเลยจริงๆ
ไม่มีผิดนะครับราคาขายฮะก็ขายตั้งแต่หลัก10 บาทเท่านั้นนะครับ
โอ้โห
และที่ร้านยังมีเค้กอีกหลากหลายชนิดจำหน่ายอีกด้วยนะฮะแล้วแต่ลูกค้าจะโทรสั่งนะฮะ
โอ้โหเค้กแซลมอนก็มี
ขายในตัวเมืองพัทยาน้องเอ๋ยฮะหรือว่าโทรสั่งจองก่อนได้แต่ต้องโทรล่วงหน้าก่อนสัก 2-3 วันนะตอนนี้ออเดอร์เต็มนะฮะโทรไปที่เบอร์ 0805881945ฮะ
ค่ะ โอ้โหไอเดียเขาดีนะก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับของเขาด้วยเนาะ
ดูสินี่หิวเลยอ่ะ
ที่สำคัญทำละเอียดด้วย
นี่คือหิวทั้งเค้กกะเพราแล้วก็หิวกะเพราจริง
แต่นี่ ใบกะเพรานี่จริงใช่ไหม
กะเพราบดครับบดเป็นคุกกี้ครับเป็นคุกกี้ฮะ
อ๋อ โอเคค่ะ
แต่ใบกะเพราเนี่ยจริงนะฮะ
ก็ให้มันมีกลิ่นกะเพรานิดนึงอะไรแบบนี้